ผ่าน 500 ซับมาแล้ว ผมดีใจมากที่ทุกคนคอยติดตามและแวะเข้ามาพูดคุยกัน เราจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกัน แล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมตัวเวฟนะผมในเกม Play Together กันอีกแล้วนะครับผมโอ้ยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเราจะมาทำแบบว่า แนะนำนะผมวิธีการหาเงินนะผมให้ได้ ตามที่ผมมีนะผมแบบว่า เยอะจัดๆนะครับก็แบบเยอะจัดๆนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นนะผมต้องบอกก่อนเลยนะผมทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่าจะมาแบบ เล่นอาทิตย์เดียวมีตังค์เท่าผมไม่ใช่นะผมทุกคนผมเล่นโคตรโคตรโคตรนานนะผมทุกคนต้องรู้ไว้นะผมว่าผมเล่นนานพอสมควรนะผมโอเคเรามาแบบว่า เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมก็ อย่างแรกนะผมเอาเป็นว่า อะไรที่ผมทำนะผม อะไรที่ผมทำแล้วทำให้ผมมีตังค์ณตอนนี้นะผมคือเกือบ 60,000 เนี่ยนะครับผมประมาณเนี้ยทุกอย่างที่ผมทำนะผมจะพูดให้หมดเลยนะผมโอเค อย่างแรกนะผมตอนผมเข้าเกมมานะผมมันจะมีให้ login ใช่ไหมทุกคนให้ login แบบว่า login รายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนั่นแหละ ผมจะกดดูแบบก็รับปกติอะแต่คือเราจะไม่ได้รับแบบรับธรรมดาไงทุกคนเข้าใจปะเราจะรับแบบ <coughs> ดูโฆษณานะครับผม <laughs> นะครับผมคือเราจะรับแบบดูโฆษณานะผมหรือว่าคูณ2นั่นเองนะผมทุกคนถ้าอยากรวยนะผมเราก็ต้องนะดูโฆษณาให้เกมไปหน่อยนะครับผมโอเค อย่างที่2นะผมเมื่อ login เกมเสร็จนะผมมันก็จะมีให้ดูโฆษณาอีกครับผมที่มันจะเขียนว่า รับรางวัลฟรีอะไรพวกนั้นนะผมที่มันมีให้ดูโฆษณาทั้งหมดอีก7ครั้งไม่ใช่7ครั้งสิครั้งแรกฟรีนะผมและก็อีก6ครั้งที่เหลือมันจะต้องดูโฆษณานะผมถึงจะได้ตังค์นะผมนั่นแหละครับผมตรงนั้นนะผมก็ดูจบนะครับผมดูจนหมดเลยนะผม6อัน7อันนั่นนะผมบอกเลยดูจนหมดนะผมโอเคนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งนะผมและก็หลังจากดูตรงนั้นหมดเสร็จใช่ไหม มันยังมีอีกครับผม ไปตรงที่ร้านค้านะผมมันจะมีให้ดูโฆษณาอีกครับผมตรงร้านค้าที่เป็นแบบว่าให้ดูโฆษณาแบบ ที่เป็นเหมือนยานอวกาศอะทุกคนที่มันให้ดูทั้งหมด5ครั้งนะผมตรงนั้นแหละแต่ว่าตรงนั้นนะผมไม่ค่อยได้ตังค์จากมันนะผมจะได้เป็นพวกของกินมากกว่านะผมแต่มันก็มีตังค์ให้นะทุกคนก็ถ้าเกิดตรงนี้ทุกคนไม่อยากดูอะทุกคนก็ไม่ต้องดูก็ได้นะผมแต่ว่า คือตัวผมแล้วอ่ะผมก็ดูนะแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยได้ตังค์จากตรงนี้นะผมไปได้พวกอาหารมากินมากกว่าอะไรอย่างนี้นะผมทุกคนสามารถข้ามไปได้นะผมโอเค ต่อไปนะผมจะไม่ใช่การแบบ ดูโฆษณาเพื่อหาตังค์อย่างเดียวแล้วนะผมจะเป็นการลงมือทำบ้างนะครับผม ผมจะขอพูดถึงการเล่นเกมปาร์ตี้กับการไปเรียนโรงเรียนแล้วก็ การเล่นเกมซอมบี้หน่อยนะผมคือไอ้พวกเนี้ย ผมบอกเลยนะว่าผมไม่แนะนำเพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วก็ไม่คุ้มกับเงินที่ได้ครับผมคือถ้าอย่างคุณไปเรียนโรงเรียนอย่างเงี้ย แล้วคุณได้ A บวกทุกวิชาใช่ไหมมันมีกี่วิชานะ5-6 วิชานี่แหละครับผมคือมันแค่แบบ 5-6 วิชาคูณ25ไปอะ A บวกอะต้องได้ A บวกเลยนะถึงจะได้25 บาทนะผมคือมันได้แค่แบบ ไม่ร้อยกว่าเองอะโรงเรียนนะอย่างน้อยเลยครับผมแต่ถ้าเป็นเกมปาร์ตี้นะคุณได้ที่1นะผมมากสุดอะไม่เกิน150นะครับผมแล้วถ้าเกมซอมบี้ก็เหมือนกัน บอกเลยว่า3อันนี้ผมไม่แนะนำนะผมไปทำอย่างอื่นดีกว่านะผมโอเคสิ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมก็ อย่างแรกเลยผมจะบอกว่า ตกปลา ตกปลาสามารถหาตังค์ได้ครับผมแต่มันไม่ใช่การตกปลาธรรมดาเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลัง ถ้าเราตกปลาธรรมดาแบบตกไปแบบตกปกติอ่ะเราจะ ประมาณว่าเท่าทุนบวกลบขาดทุนเป็นบางครั้งบางทีก็กำไรบางทีก็ขาดทุนแต่หลักๆค่าเฉลี่ยแล้วมันจะเท่าทุนครับผมทดลองมาแล้วนะมันจะเท่าทุนแต่ว่า มันมีวิธีที่จะทำให้ได้ตังกำไรจากการตกปลาแต่ว่าเราไว้พูดกันทีหลังนะผมหมายถึงว่าผมอาจจะทำคลิปมาแยกนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบเจ๋งนะการตกปลาแบบที่ผมทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูด การทำ quest ในเมืองกับ NPC นะผมนี่แหละนะผมคือตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้ผมมีตังขนาดนี้นะผมก็คือผมทำ quest NPC ในเมืองทุกตัวนะผมพูดเลยนะผมคือผมจะทำพิซซ่านะผมก็ไปรับมานะผมแล้วทุกคนก็ ส่งไปอ่ะนะผมทำให้ครบ3ครั้งนะผมและถ้าทุกคนเคยทำนะทุกคนก็จะรู้ว่า ทำเสร็จ1ครั้งก็จะได้ เขาจะว่าแบบมีให้ดูธรรมดาให้รับรางวัลธรรมดากับ รับรางวัลแบบดูโฆษณาครับผมแน่นอนครับผมถ้าเราอยากรวย เราก็ต้องดูโฆษณาครับผมและ โฆษณามันก็จะคูณเข้าไปใช่ไหมไอพิซซ่ามันน่าจะ50คูณ3ก็เป็น150ครับผม แล้วก็ได้150นี่คือ1ครั้งและทำให้ครบ3ครั้งครับผมมันก็จะได้มากมากๆเลยนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือพิซซ่านะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นตำรวจ นะครับผมตำรวจเราก็ไปทำให้หมด3ครั้งเหมือนกันครับผมหากระเป๋าหาน้องหมาก็หาไปนะผมตำรวจนี่จะได้ครั้งละ100ถ้าคูณ3ก็300 300คูณ3ครั้งเข้าไปก็นั่นแหละนะครับผม ต่อไปนะผมถ้าทำตำรวจเสร็จแล้วนะผมมันจะมี เขาเรียกว่าคุณลุงเก็บขยะนะผมเราต้องไปช่วยคุณลุงเก็บขยะตรงหน้าเวทีคุณลุงจะมาเก็บขยะนะผมจะบอกก่อนนะว่า เอ้ย พิซซ่ากับตำรวจเนี่ยทำตอนไหนก็ได้สิใช่ไหม พิซซ่าทำตอนคืนได้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าตำรวจกับ ไอ้ตำรวจเนี่ยทำได้ทั้งเช้าทั้งกลางคืนนะผมแต่ว่าคนเก็บขยะจะทำได้ช่วงแบบ ก่อนเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงแบบก่อนเช้านะครับผมคนเก็บคุณลุงเก็บขยะนะคุณลุงเก็บขยะจะทำได้แบบช่วงก่อนเช้านะผมก็นั่นแหละไปช่วยคุณลุงเก็บขยะเก็บ8ชิ้นนะผมแล้วก็ ทำได้ครั้งเดียวมั้งใช่ทำได้ครั้งเดียวครับผมแล้วก็ ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับผมนั่นแหละจะทำให้เรา รวยแน่นอนผมรับประกันนะเพราะว่าผมทำมาแล้วไงผมถึงมีตังค์ขนาดนี้นะครับผมโอเคต่อไปเป็น โซนหน้าโรงเรียนนะครับผมจะมีครูใหญ่กับเด็กที่อยู่หน้าโรงเรียนนะผมซึ่ง2คนนั้นจะ ถ้าเด็กน้อยจะทำตอน2ทุ่มถ้าเป็นครูใหญ่จะเริ่มทำตั้งแต่เที่ยงคืนนะผมก็ ลองทำ quest ดูนะผม2คนนี้จะให้เป็น quest ที่ ทำในโรงเรียนนะผมก็ระวังซอมบี้ด้วยนะผมมันจะดึงเราออกมาข้างนอกเนาะ ก็ถ้าทำ2อันนี้ไปได้คูณก็เข้าไปอีกนะผมเพราะว่าน่าจะคนละ50มั้งแล้วก็ ดูโฆษณาคูณ3ไปแล้วก็ทำได้ คนละครั้งนะผม ก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมี ในเมืองนะผมก็จะมีชายชุดดำอ่ะที่มันจะให้กระโดดอ่ะแบบ มันจะบอกว่าให้กระโดดขึ้นมายอดสูงสุดอ่ะอันเนี้ยผมบอกเลยถ้าทุกคนทำได้ทุกคนได้ตังค์อีกนะครับผมได้อีกอ่ะคือแต่ผมอ่ะผมไม่เคยทำได้เลยเว้ยคือมันกระโดดยาก มากๆนะผมไม่เคยทำได้เลยตรงนี้ถ้าคนทำได้อ่ะแนะนำโคตรเทพเลยนะผมโอเคผมจะบอกต่อไปนะผมโซนต่อไปจะเป็นโซนแคมป์นะผมจะเป็นโซน ใช่โซนถัดไปนั่นแหละก็คือเราเดินเข้าแคมป์ไปใช่ไหมก็จะมีให้ทำอีกนะผมก็จะเป็น พนักงานดับเพลิงกับคนจับแมลงนะผมซึ่งพนักงานดับเพลิงก็จะให้เราเก็บกิ่งไม้2ครั้งนะผมเราก็ ดูโฆษณาไปนะผมทำเสร็จ1ครั้งก็ดูโฆษณาทำเสร็จ1ครั้งก็ดูโฆษณานะผมแล้วก็คนจับแมลงก็เหมือนกันคนจับแมลงที่ถ้าตอนเช้าจะเป็นผีเสื้อ3ตัวถ้าตอนกลางคืนจะเป็นให้จับหิ่งห้อยนะผมทุกคนมันจะทำได้2ครั้งคนจับแมลงจะทำได้2ครั้งคือเช้ากับกลางคืนนะครับผม นั่นแหละแล้วเราก็ทำเสร็จก็ดูโฆษณาไปดูโฆษณาไปนะผมแล้วก็รับแล้วมันคือมันจะคูณอ่ะมันจะได้เยอะตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็ในแคมป์ก็จะมีชายชุดดำอีกคนหนึ่งนะผมมันก็บอกให้ขึ้นไปที่สูงๆอ่ะ คือตรงเนี้ยถ้าทุกคนทำได้ทุกคนก็ทำนะผมพอก็ได้ตังค์แต่ว่า อย่างที่บอกผมไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะผมคือมันกระโดดยากจัดๆนะถ้าทุกคนทำได้ก็จัดไปเลยนะครับผมโอเคคือหลักๆที่ผมทำอ่ะก็ที่ผมมีตังค์ประมาณเนี้ยคือ จากไอ้พวกนี้เลยผมทุกคนคือทำทุกวันนะผมทำแทบจะทุกวันเลยอะแบบเข้ามาทำเข้ามาทำเข้ามาทำแล้วทำปุ๊บ ดูโฆษณาดูโฆษณาคือดูโฆษณาเนี่ยมันก็win-win ทั้งคู่ไงแอปก็ได้ตังค์เราก็ได้ตังค์ในเกมไงเข้าใจปะเอาไปซื้ออะไรก็ไปซื้อสินั่นแหละครับผมคือแบบหลักๆก็คือทำ quest จบดูโฆษณาทำ quest จบดูโฆษณาคือพยายามไล่ทำ quest ของ NPC ทุกตัว ในเกมให้ครบนะผมแล้วเราก็จะได้เงินในการดูโฆษณาคูณคูณคูณหลายๆตัวหลายๆตัวเข้าไปอีกนะผมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะผมก็จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือถ้าทุกคนมีเพชรนะผมถ้าทุกคนมีเพชรเยอะผมแนะนำให้เอาเพชรไปแลกเงินแต่ว่า ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้เอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะครับผมก็เอาไปแลกเงินซะนะเพราะมันก็ได้เยอะอยู่แต่ถ้าทุกคนไม่อยากเสียเพชรอะแบบว่าเพชรก็เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเฟี้ยวๆได้นะครับผมซื้อทรงซื้อชุดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ทุกคนนะผมแต่นี้ผมแนะนำเฉยๆไงก็แบบ มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ว่าเพชรมันหายากนะครับผม นั่นแหละโอเคนะครับผมก็ อ๋อแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะผมเพชรนะผมสำหรับการหาเพชรผมลืมพูดตรงนี้เลยสำหรับการหาเพชรของผมนะผมก็จะแบบ การหาเพชรของผมไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยแค่แบบผมเป็นคนแบบ ผมเป็นคนไม่ได้ใช้ด้วยไงผมไม่ได้หาเอาจริงผมไม่ได้หาหรอกมันจะมี quest ประจำวันในตรงนั้นอะผมไม่ได้ทำเลยผมบอกเลยผมทำตรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรับรางวัลใช่ปะไอตรงผลงานรับรางวัลอะที่แบบว่าคุณไปทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างแล้วมันจะมีให้รับอะก็คือผมรับจากตรงเนี้ยนะผมคือผมทำหลายๆอันหลายๆอันหลายๆอันแล้วผมก็รับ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 นะผมแล้วผมเป็นคนใช้ไม่เปลืองไงมันก็เลยดูเยอะนะผม ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมเยอะไม่เยอะไม่รู้นะผมแต่ว่า ผมก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะผมรับรับรับเล่นๆไปเรื่อยๆนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมด นั่นแหละนะครับผมทุกคนก็สามารถเอาไปลองดูได้นะผมสมมุติว่าแบบทุกคนอยากจะได้มากกว่านี้ใช่ไหมแบบสมมติทำ quest NPC หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนขยันก็ ไปนั่งเรียนนะครับผมไม่ก็ไปเล่นซอมบี้นะครับผมไม่ก็ไป เล่นเกมปาร์ตี้คว้าที่1มาให้ได้นะผมอะไรประมาณนี้นะผมถ้าทุกคนขยันนะแต่ไอ้พวกนั้นอ่ะมันได้น้อยจริงพอจะจบตาหนึ่งเพิ่งได้แค่100 กว่าบาทเองทำ quest NPC แป๊บเดียวอ่ะ ได้แล้ว200-300 400-500นะครับผม คือผมไม่รู้นะว่า10,000มันยากแค่ไหนแต่ว่าผมรู้สึกว่า ถ้าทำ quest NPC บ่อยๆอ่ะมันก็แบบ มันก็รู้สึกว่าแป๊บเดียวขึ้นนะผมโอเคนั่นแหละทุกคนต้องลองดูนะผมโอเคก็คลิปนี้ผมมาแนะนำเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วก็ อยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ถามผมได้เลยนะผมเดี๋ยวจะมา ทำคลิปอธิบายให้นะผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดในการลงคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ see you.